ยังก็อยู่เมืองในหมอกเลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเชื่อเลยนะ อีสานบ้านเฮาจะเหมือนอยู่ภาคเหนือเลยค่ะ มีแต่หมอกเลยค่ะ เมืองในหมอกค่ะ เมืองในหมอกเลยนะคะ ที่สี่แยกบ้านเกิ้งค่ะ intersection ค่ะ สี่แยกคือ intersection ตรงจุดนี้รถจะเยอะมากเลยนะคะ สวยจังเลยนะคะ มันไม่ได้มันไม่น่าจะใช่กิ่งไม้ค่ะ น่าจะเป็นต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้สวยค่ะ เขาคงไปปลูกเนาะ ต้นใหญ่ๆไปปลูกเก่งมากเลยเนาะ ในหมอกค่ะ บนถนนเนี่ยเต็มไปด้วยหมอกค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนเช้านะคะ หมอกลงเยอะเลยค่ะ สวยค่ะ มองไปทางไหนก็มีหมอกค่ะ อีสานบ้านเรากลายเป็นภาคเหนือเป็นเมืองเหนือเลยนะคะ มีแต่หมอกอะค่ะ ต้นไม้ก็สวยนะคะ